สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูเล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่องรถมือสองบายหนูเล็กไง วันนี้รถที่หนูเล็กจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นตามหาของ Toyota เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Toyota altis 1.6G ปี 2016 ตัวท็อปของเรานั่นเอง เรามาเริ่มที่ไฟกันก่อนนะคะ ไฟของเขาจะเป็นไฟ multi-reflector ด้านหน้าไฟใสสภาพสวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสภาพไฟใสไม่ขุ่นไม่เหลือง พร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้น ตัวนี้ของเราเป็นสีขาวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสีที่ยอดนิยมตามหากันมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ สีนี้ อุ้ยดูความเงาของกระจังหน้าของน้องนะคะ เงามาก มันแววสวยมากค่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่ล้อบ้างนะคะ ล้อคันนี้เป็นล้อแม็กนะ ยาง 18 แม็กขอบ 16 นะคะ มีน็อต 5 ตัวอยู่ครบๆเลย ไม่มีรอยแงะรอยแกะแต่อย่างใดนะคะ มาดูกันที่ดอกยางมั่งนะคะ ดอกยางยังชัดอยู่เลยนะ ยังวิ่งได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางอันนี้ นี่เป็นยางของอะไรเอ่ย เป็นยางของมิชลินนะคะ ตัวนี้ยังวิ่งได้อีกยาวแหละ เราแวะมาชมกันที่กระจกข้างสักหน่อยนะคะ กระจกข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวสวยงามกันเลยทีเดียว ขอบหน้าต่างนะ มีเส้นโครเมียมพาดเป็นแนวยาว ดูดีมีสไตล์มากเลยค่ะ แถมกระจกก็มาพร้อมกับคิ้วกันสาดด้วยนะคะ ตัวนี้ พร้อมติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ แต่ว่าฟิล์มของเราไม่ได้ติดหนาอะไรมากมายนะ พอกันแสงแดดได้ แต่ก็กันร้อนได้อยู่นะคะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆคันนะคะ อันนี้ตัวอักษรโลโก้ของเรายังอยู่ครบนะ ตัวภาษาอังกฤษอยู่ครบทุกตัว ไม่ขาดไม่หายไม่หลุดออกไปนะคะ ไฟท้ายของเราตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะคะ นี่ใสๆสวยๆกันเลยทีเดียว เห็นไหม มีโครเมียมนะคะ มีโครเมียมตกแต่งอยู่ด้านท้าย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้พิเศษคือมีเซ็นเซอร์รอบคันนะ แบบจุกๆกันไปเลยค่ะตัวนี้ เรามาลองชมรอบๆนะ ดูสี เก็บสีให้ของเราเก็บสีให้เรียบร้อยสวยงาม นี่ เช่นกันนะคะ กระจกพับด้านข้าง เป็นกระจกพับออโต้นะคะ กระจกพับไฟฟ้า เรามาดูด้านภายในกันบ้างนะคะ นี่เริ่มจากการเปิดประตู เป็นระบบ keyless นะคะ ไม่ต้องมากดปุ่มเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะ เรามือสอดเข้าไปก็กดได้เลย ดูขอบยาง ชัดๆกันเลยค่ะตัวนี้ เรามาดูที่ตัวเบาะกันบ้างนะคะ ตัวเบาะอันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เก้าอี้เนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้านะ นี่ แต่ตัวหนังยังดีอยู่เลย ไม่มีรอยแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ขาด สภาพเดิมๆ สวยครบอยู่เหมือนเดิมทุกตำแหน่ง ภายในผู้โดยสารกว้างขวางมากเลยค่ะตัวนี้ นั่งกันได้ 2-3 คนโดยที่ไม่เบียดเสียดเลยนะมาดูกันที่ตรงนี้ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตัวนี้มีวิทยุ CD MP3 FM AM USB AUX แอร์เป็นแบบ manual นะคะ ตัวนี้ปรับได้ 4 ระดับ นี่ เกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ แบบ CVT 7 speed กรอบวิทยุจะเป็นลาย Kevlar สีน้ำตาลสวยๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ ดูดีมาก กระจกก็เป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ เรือนไมล์เนี่ยแสดงจอผลเป็นเรืองแสงนะตัวนี้ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ นี่ เดิมๆเลย สวยงามไม่ลอกไม่ผุไม่แตกไม่ร้าวนะคะ เรามาดูกันที่เครื่องยนต์บ้างนะคะ นี่เครื่องยนต์เป็นแบบระบบ Duo VVTi เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ความจุอยู่ที่ 1.6 ลิตร นี่ชมสภาพห้องเครื่องนะคะ ยังไง นี่ตัวโลโก้อยู่ชัดเจน ตัวเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ยังใหม่ๆอยู่เลย ห้องเครื่องแห้งสนิทค่ะ ไม่มีรอยเยิ้ม รอยน้ำมัน รอยรั่วใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวน็อตไม่มีการไข อยู่สภาพเดิมๆเลย คานเดิมๆไม่มีขยับค่ะ รับรองว่าคันนี้เนี่ยไม่เคยโดนชนหนัก แน่นอน ตัวรอยยังอยู่ครบ ถ้าเราจิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีรอยเล็บของเรานะคะ แต่อันนี้คือหนูเล็กไม่ได้จิกให้ดูนะ นี่ เก็บสีมาอย่างสวยงามมาก ตัวน็อตยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่มีรอยไขรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ จุดเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม ตัวคานยังอยู่ตรงๆเนียบๆเหมือนเดิมเลยค่ะ รับรองว่าคันนี้ไม่มีรอย ไม่มีการชนหนักถึงหม้อน้ำอย่างแน่นอน เรามาชมท้ายรถกันบ้างนะคะ นี่ไฟท้ายของเราเป็นแบบ LED นะ นี่ ด้านท้ายเนี่ยกว้างขวางมากค่ะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆ ดูตัวขอบจุดขอบเม็ดอาร์คของเรายังอยู่ชัดเจนนะคะ รับรองว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายหนักอย่างแน่นอน นี่ข้างบนนะ ไล่ดูพอเก็บความเรียบร้อย ตัวน็อตตัวอะไรยังอยู่ครบ ไม่มีรอยไขรอยขันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือข้างหลังกว้างขวางมากอะแทบจะลงไปนอนเล่นได้เลยนะคะอันนี้ <laughs> หยอกๆนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิว Toyota Altis คันนี้ที่เพิ่งจบไป น่าจะสวยโดนใจใครหลายๆคนกันเลยแหละนะ อันนี้ก็หากใครสนใจนะคะ Altis สวยๆคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตาม ID Line ที่ทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็เบอร์โทรด้วย แล้วก็อย่าลืม ติดตามช่องรถมือ2 by หนูเล็กไงด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ ครั้งหน้าเนี่ย หนูเล็กจะมีรถคันไหนสวยๆ เด็ดๆ มารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย